สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอาอ่า หาด พัทยามาฝากค่ะ พอดีมาธุระพัทยาเนาะค่ะเนาะในรอบประมาณสามเดือนค่ะ ตั้งแต่กลับย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาในรอบประมาณสามเดือนเนี่ยแหละค่ะ พอดีมาธุระค่ะ ก็เลยหิวเด็กน้อยมาเล่นน้ำน้ำนี่ค่ะ หกโมงแลงแล้วค่ะเนี่ย พัทยาตอนตอนแลงเนาะค่ะเอาวิวพัทยาลมเย็นๆตอนแลงเล่นตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ อันธุระแล้วๆตั้งแต่บ่ายโมงพากันมาเล่นแต่บ่ายโมงสวนขึ้นก็บ่พากันขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็สิไล่ขึ้นอยู่ค่ะ มันสิหกโมงแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> พระอาทิตย์ก็ รับขอบฟ้าแล้วคุณค่ะพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วรับขอบฟ้าแล้วคนก็ยังพอได้อยากขึ้นอยู่เนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวกับพาทยอยเริ่มกันกลับหมดแล้วค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็บ่ได้หลายดอกค่ะ เพราะว่า จังว่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันจันทร์พร้อมเพราะว่านับเลือกที่สิมา เป็นวันธรรมดาค่ะเสาร์อาทิตย์กับคนก็สิหลายอยู่แต่ก็สิบ่ได้หลายคือเก่าแต่ว่าก็ก็เลือกมาวันจันทร์ดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะซ้ำว่า มีกันสี่คนพี่น้องเลยค่ะเล่นอยู่เนี่ยค่ะบ่มีคนอื่นเลยค่ะ เขตบริเวณนี้ <laughs> เพราะคนบ่ค่อยมีหลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะค่ะนู่นวิว วิวตึกพัทยา โรงแรม ไอ้อย่างอ่ะอยู่ฝั่งคุณเนาะค่ะเนาะเรือจอดงามค่ะ ช่วงเย็น บรรยากาศเย็นดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิ ค่ำนับสิกลับกรุงเทพนี่แหล้วค่ะ เพราะว่านับบ่ได้อยู่พัทยาคือเก่าเนาะ จากสิฮอดจากโมงจากยามรถไปก็สิไปช่วงจังหวะรถติดก็สิว่าสามทุ่มนับสิฮอดกรุงเทพบ่เนี่ยค่ะป่านนี้แล้วสิหกโมงแล้วยังพันพากันขึ้นอยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ ลมเย็นค่ะลมเย็นสบาย แต่ว่า ตอนที่มาฮอดช่วงบ่ายโมงเด็กน้อยลงเล่นน้ำช่วงบ่ายโมงมันก็ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนนับก็นั่งอยู่ทั้งห่ม ใต้ห่มอันใต้ห่มตาลพุ่นล่ะค่ะพุ่นน่ะริมทางเดินนั่งก็นั่งอยู่พุ่นล่ะค่ะ เพราะว่า นับบ่ได้เอาอัน นับบ่ได้อันเซาเต้นเอ่อนับบ่ได้เซาเตียงผ้าใบเนาะค่ะเนาะนับเอาสาดมาปูนั่งเพราะว่าหมากับ เด็กน้อยก็สิ อันนี่บริเวณรอบๆค่ะ นี่ค่ะอ่าเจ้าของเตียงก็เริ่มทยอยสิพากันเก็บ โต๊ะเก็บเตียงแล้วตั้งแต่ละเตียงมื้อนี้นับไปเห็นมีลูกค้า อ่าเต้นละโต๊ะสองโต๊ะกับตานี้ต้นตานี้โต๊ะเนาะค่ะเนาะจากสิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ เฮาคนมาเที่ยวเฮาก็ เฮาก็อันแย่คือกันอยากอุดหนุนอยู่เฮาก็แย่คือกันเนาะคนมาเที่ยวก็ได้เศรษฐกิจแบบนี้เนาะเฮาก็อยากประหยัด คนมาเที่ยวก็อยากประหยัดคือกันเจ้าของโต๊ะเจ้าของเตียงกับตานีโตนค่ะที่ลูกค้าโต๊ะสองโต๊ะก็ต้องเฮ็ดกันไปเนาะค่ะเนาะสู้ๆกันไปเนาะเศรษฐกิจยุคนี้ยุคโควิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ ลงแล้วค่ะพระอาทิตย์ลงแล้ว นี่ค่ะมีแสงอ่อนๆหน่อยๆบางเทื่อก็รับรับเมฆแล้วบางเทื่อก็นี่ค่ะโผล่ขึ้นมาค่ะ กำลังงามค่ะ สะท้อนสะท้อนเอ่อ น้ำกำลังงามค่ะ แสงพระอาทิตย์กำลังงามพุ่นค่ะ สี่คนพี่น้องพอได้ขึ้นอยู่ <laughs> พากันมากหลายน้ำพากันสิพากัน แหล่เป็นเดือนสิพากันกลับกลับคืนบ่เนี่ยค่ะพากันเล่นน้ำพาแดดตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ เนี่ยค่ะ ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะมาพัทยากับบ่ม่มคลิปชายหาดพัทยาเนาะค่ะเนาะ <laughs> จากที่ไปถ่ายคลิปหยังมา <laughs> ก็ได้ คลิปเอ่อแม่นเอ่อ แม่นเอ่อได้คลิปอันทะเลเนี่ยค่ะค่ะโอ๊ย เว้าผิดเว้าถูก เนี่ยค่ะขั้นตอนกะ พระอาทิตย์นี่ค่ะ กำลังรับขอบฟ้าแล้ว สวยๆนะคะสวยงามค่ะขั้นตอนคลิปนี้นับกะเอาไว้ซ้ำนี่ละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณสำหรับทุกกำลังแรงใจนะคะเด้อกับบ่มีหยังมาฝากหลายกับนี่แหละค่ะคลิปทะเลนี่แหละค่ะมาพัทยากับคลิปทะเลนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ